วันครู
วันครูเขาต้องไหว้ครู
อ๋อ มา
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่แบบนี้
เรามาต่อยกัน ถ้าใครล้มอ่ะอดไป มาดิ
ฉันเลิกก่อนเลย เฮ้ยอย่าอย่าหยุดหยุดหยุด เฮ้ย
สวยไหมครับ
จริงๆแล้วฉันไม่ต้องใช้เครื่องสำอางนะฉันสวยแบบธรรมชาติอยู่แล้ว
แล้วคิ้วคืออะไรอะคะ
ก็คือธรรมชาติฉันไม่ได้เขียน
ปาเจ ลา จาริยาโห ติ ขอบคุณครับ
อะไร แค่นี้เองเหรอ
ครับใช่ครับ พวกผมจำได้แค่นี้
ปารุนามาสทังสคาน
เรียบร้อย วันนี้วันครู ฉันว่าเด็กๆต้องเอาดอกไม้มาให้ฉันแน่เลย เดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมอะไร
ไปเลยเข้ามา
เฮ้ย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 หยุดหยุดกลับมานี่เลย กลับมา กลับมา
อะไรอะครูคะ
นี่พวกเธอเห็นไหมบนกระดานอ่ะ อ่านสิ อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
วันครู
วันครูเขาต้องไหว้ครู
อ๋อ มา
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่แบบนี้
แล้วจะแบบไหนอะคะ งั้นอ่ะคุณกราบกราบ
โอ๊ย ฉันหมายถึงว่าพวกเธอต้องเอาดอกไม้ มาไหว้ฉันค่ะ
โอ้ยลืมเลย
พอดีช่วงนี้งานเยอะครับครูก็เลยลืมหน่อย
แต่มันใช่ของที่จะลืมไหมคะ วันครูแท้ๆและรู้ไหมว่าห้องอื่นอ่ะเขาทำพานไหว้ครูทำไมเยอะแยะ ห้องพวกเธอเนี่ยไม่มีสักอันหนึ่งเลย
หนูขอโทษนะคะ งั้นเดี๋ยวพวกเราจะเตรียมตัวทำพานไหว้ครูแม่ครูมาหนึ่งอันนะคะ
หยุด พวกเธอนะ ต้องทำพานมาไหว้ครูคนละหนึ่งอัน
ฮะ คนละหนึ่งอัน อะไรอะครู เห็นห้องอื่นก็ทำมาแค่อันเดียวเอง
ก็พวกเธอลืมไง เป็นการสั่งสอนทำมาคนละอันเลย
ถ้าไม่ทำได้ไหมอ่ะครู
ก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าใครไม่ทำอ่ะ พวกเธอจะต้องสอบตกวิชาฉัน
ก็ได้ครูก็ได้ก็ได้ งั้นเดี๋ยวพวกเราทำให้ค่ะ
เดี๋ยว แต่ฉันไม่เอาพานดอกไม้แบบธรรมดานะ เดี๋ยวนี้มันทันสมัย เอาให้มันแบบดีๆหน่อยละกัน
แต่ไปครับครู
โอ้ไป
ทำไม
ถ้าไม่เสร็จนะเดี๋ยวฉันจะมา
ครูสั่งอีกละทำไมก็บ่นอย่างเดียวหมดเลย
ไม่รู้เป็นไร แค่ลืมทำพานเอง
ใช่ไหม
เออใครจะไปรู้ว่าเราต้องทำพานมา
นั่นดิไม่เห็นจะแจ้งก่อนล่วงหน้าเลย
ยังไงก็แล้วแต่ฉันขี้เกียจเว้ยฉันไม่อยากทำ
ถ้าไม่ทำพ่อจะโดนครูด่าไหมวะ
เออนั่นดี งั้นพวกเราก็ทำละกันฉันก็ไม่อยากแก้สูตรแก้หลอกโฆษณายากจะตาย
ฉันขี้เกียจอะไม่อยากทำเลย
ทำไมเหินนา วันหลังจะไม่ต้องแก้งานครูให้มันจบๆไป
เออก็ได้
มาพวกเรามาคิดกันดีกว่าว่าพวกเราจะทำอะไรดีพานเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะต้องมีดอกไม้ปะ
เออใช่ดอกเข็มอะพวกเนี้ยดอกมะลิพวกเนี้ย โหฟาร์มน่าโคตรเชยเลยว่ะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำพานแบบนั้นหรอก
จะต้องทำไงอะเสร็จใบรังนกเหรอ
ถ้าแปลกๆก็น่าจะต้องเป็นพานขนมมั้ง
โห อะไรของนายอ่ะนายอยากให้ครูเป็นเบาหวานเหรอ ถ้ารักสุขภาพขนาดนั้นอ่ะก็เอายาสกีปิโลไปเลย ยาอะไรวะไอ้ฟาร์ม ไม่รู้อ่ะปกติเห็นแม่เรากินอาจจะช่วยไว้ท้องมั้ง
โอ๊ยพอเลยแต่ละคนความคิดอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ แล้วคิดออกแล้ว
อะไรเหรอสกะ
ลาบู เฮ้ยไอ้ตามเลยวะเอามาพูดก่อนไหมอ่ะพูดตามเราเว้ยพูดก่อนเว้ย
พอแล้วของฉันเว้ยเทียนก่อน
เอาละเว้ย
แค่เริ่มวันก็ทะเลาะเลยเนี่ย
เรามาต่อยกันถ้าใครล้มอ่ะอดไปมาดิฉันเลือกก่อนเว้ย
เฮ้ยอย่าหยุด โอ๊ยทำไงดีเนี่ยไม่รู้ปล่อยมันต่อยไปเลยแล้วกัน
เฮ้ยไอ้ฟาร์มฟังไว้ก่อน ช่วยไม่ได้ พานบัวเรื่องของฉัน
เฮ้ยเอะอะก็ทะเลาะกันอย่างเดียวเลยพวกนี้ แต่งหน้าดีกว่า คิดออกแล้ว ฉันรู้แล้วว่าเราจะทำอะไรให้ครูแกดี อ่ะทุกคนฉันมีไอเดียละแยกย้ายกันไปตามหาพานเลยเลิกทะเลาะกันได้ละ
ไอ้พวกนี้เป็นอย่างนี้กันบ่อยเหรอ
ปกติของมันอะป่ะแผ่พานกันดีกว่า เฮ้ย นี่ไงเจอละ
พานไหมเนี่ยนี่ไง พาน
อยู่ไหนว่าพานไหว้ครูอยู่ในตู้นี้หรือเปล่าวะ พานไหว้ครูมันอยู่ในตู้แน่เลย เฮ้ยตกใจหมดพานไหว้ครูเราจะเอาไปพอดีเลยอยู่ไปทำไม อะไรวะฉันเจอก่อนเว้ย อะไรวะถ้านายอยากได้อีกอันนึงอ่ะมันมีอยู่ในนี้ ไหนวะ โอ้ยอันนี้เหรอใครจะไปเอาวะอันเก่าโอ้ยอิสกาเอ้ยโอ้ย โอ้ ดีนะ พานไหว้ครูของฉันอ่ะ ต้องดีแน่ ลอตเตอรี่ของแม่ ขอบคุณมากครับแม่
มาได้เครื่องสำอางแล้วมา ทำเลยพานดีๆให้ครูวาสนาก็ต้องเป็นพานเครื่องสำอางเท่านั้นแหละ
โอ้ย ถึงจะได้บูบูแต่ก็ได้คันโตะไปเป็นพานแทน
เราก็ลูกครึ่งซะด้วยสิไม่เคยไหว้ครูนี่ก็ว้าวุ่นเลย
นี่ไงล่ะจับให้ครูเป็นเล่มเลย สอบผ่านวิชาครูวาสนา แถมได้เกรด4แน่
แป้งลิปสติกอะไรอายแชโดว์ใส่เข้าไปอายแชโดว์แป้งเอาอีกเอาอีกนี่โหโหโอ้โหเสร็จเรียบร้อยเอาพานไปไหว้ครูดีกว่า
แต่ดอกไม้อย่างเดียวไม่ได้หรอ เราก็เลยเตรียมนี้ <laughs> โอ้โหโคตรตลกเลยอะไรเนี่ย
พวกนักเรียนทำถึงไหนกันแล้วเนี่ย
ครูครับ ครูครับ
เฮ้ย
สวยไหมครับ
นี่มันรูปฉัน
ใช่ครับ
แต่ดูหน้าฉันสิ อี ทำไมเอารูปมาจากไหน สกปรกโสโครกที่สุด ตายแล้ว
แล้วครูไม่รับพานผมเหรอครับ
เอามาก็ได้มา เฮ้ยตายแล้วทีหลังหารูปดีๆมานะ ฉันอุบาทตัวเอง
สวัสดีครับ
นี่เธอมาขายลอตเตอรี่เหรอฉันไม่มีตังค์ซื้อหรอกไปเถอะ
ผมแจกต่างหากครับ
ฮะแจกนี่ให้ฉันหมดเลยเหรอ
ครับผมนำพันลอตเตอรี่มาให้ครูครับ
อุ้ยจริงเหรอออสการ์ลูกรักได้เลยมา เดี๋ยวไปบอกแม่ออนนะว่าถ้าครูได้รางวัลที่หนึ่งอ่ะครูจะไปเยี่ยมนะลูกนะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยลูก
ครับ
เสร็จฉันหมดเลยนะเนี่ย5 6โอเคฉันเล็งไว้ก่อน แต่ได้ก็คือแพงที่รถ
นี่ค่ะตาเจ ลา คาลีวาดาตัน
ฮะ
ฮะ จะปา
พอ
เธอหนูร้องผิดเหรอคะ
ก็ใช่อะสิ
อันนี้ค่ะคุณครูบอกว่าคุณครูอยากได้แบบใหม่แบบสับแบบทันสมัยหนูก็เลยจัดแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบมาเลยค่ะเครื่องสำอาง
จริงๆแล้วฉันไม่ต้องใช้เครื่องสำอางนะฉันสวยแบบธรรมชาติอยู่แล้ว
แล้วคิ้วคืออะไรคะ
ก็คือธรรมชาติฉันไม่ได้เขียน
เอาจริงเหรอคะถ้าครูไม่ได้เขียนแสดงว่าน่าจะเป็นปลิงเกาะอยู่ที่หน้าครูแน่เลยค่ะถ้าหนาขนาดนั้นอะ
อะไรนะยี่บัวเธอว่าฉันอะไรคิ้วฉันอะมันคือมงกุฎของหน้าเธอบอกว่าเป็นปิงก่อนได้ยังไงให้บัว ปากแล้วปากว่าฉันปีได้ไงเนี่ยฮะ คำพูดคำจาไม่น่าฟังนะ
ครูครับ
นี่เธอให้ฉันเหรอ
ใช่ครับครูผมให้ครูหมดนี่เลยแล้วบู secret ตัวใหญ่แล้วก็มากระลองอีก4กล่องครับ
ขอบคุณมากเลยฟาร์มเทอมนี้เธอจะเอาเกรดอะไรเธอบอกฉันมาเลย
เกรด4เลยครับครู
ได้ แต่เธอปล่อยก่อนถ้าเธอจะเอาเกรด4ไปรีบไปรีบไป ลาบูบูตัว secret แล้วก็มากรองอีก4กล่องรวมกันเป็นหมื่นเลยปะเนี่ยนักเรียนฉันสายเปย์สุดๆจะว่าไปให้เด็กทำพานคนละอันแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ปีหน้าเลิศๆอ่ะปีหน้าฉันต้องทำอีกดีกว่า ทุกคนมารวมแถวแล้วเนี่ยทำพิธีไหว้ครู
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี
ปา
เจ ลา จาริยาโหติ
ขอบคุณครับ
อะไร แค่นี้เองเหรอ
ครับใช่ครับพวกผมจำได้แค่นี้
เปิดปารุนามาสทังสคาน เปิดเรื่องเพลงเร็ว
ไม่ต้องเบอร์แล้ว เอาเพลงใหม่มา
ครูครับถ้าเปลี่ยนจากเพลงเป็นกลได้ไหมครับ
เอามา
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาแต่ถ้าครูเข้าช้าไม่มีวันเลิกเร็ว
เห็นครูแล้วเคารพแต่สลบเมื่อเจอการบ้าน
แต่ละอัน
ความรักก็เหมือนกับครูตีแต่เจ็บทุกทีไม่เคยจำ
เดี๋ยวฉันตีเรียงคนเลยคอยดู
ถ้าไม่มีครูหนูคงจะเขียน I love you ให้แฟนหนูไม่เป็น เป็นไงคนไง
เป็นไงอะไรล่ะ I love you love you อะไรฉันสอนภาษาไทย
ล้อเล่นค่ะครูยังไงอะพวกเราก็เคารพครูอยู่แล้วใช่
ใช่ครับ
เนื่องในวันครูเราก็ต้องขอโทษที่เราทำไม่ดีกับครูนะคะ
แล้วก็ขอบคุณที่ครูสอนพวกเราด้วยนะครับ
Thank you ครับ teacher วาสนา
วาสนาใครกับวาสนา
ก็ครูไง สำเนียงฝรั่งครูไม่เข้าใจเหรอ
ตายแล้ว
ฉันยังมองไม่รู้เรื่องเลย
โอเคไม่เป็นไร ขอบใจพวกเธอมากวันนี้พานเนี่ยครูปลื้มหมดเลยนะยกเว้นอันนั้นอะฟันดำอันนั้นอะมาวิน
ขอโทษครับ teacher
ไปมาวินไปเลย
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ปีหน้าครูขอหมอนทองนะหมอนทอง
คืออะไรอะครับครู
ทุเรียนเธอไม่รู้จักทุเรียนหมอนทองหรือไง
อ๋อ
อ่ะไปกลับบ้านเลยแล้วไป
มาแล้ว
ขอบคุณค่ะไว้เจอกันนะคะ
บ